อะไรบนโลกออนไลน์ขายดีที่สุดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้พร้อมกับโชว์หลักฐานให้ดูมาดูครับ นี่นะฮะเป็นข้อมูลเชิงลึกจากเพจของผมหนึ่งสัปดาห์นี่คือรายได้ครับ นี่มาจาก Facebook โดยตรงเลยนะ ที่สำคัญที่สุดนะครับ การเข้าถึงแบบชำระเงินนะครับผม ผมไม่ได้ใช้ค่า ad ในการโปรโมทเพจของผมเลย สิ่งที่ผมขายบนโลกออนไลน์ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรู้บนเพจของผมนะครับ มีคลิป reel หรือคลิปสั้นนะครับ หลักล้านวิวเนี่ยหลายคลิปมาก คลิปสั้นพวกนี้นะฮะทำให้ผมสามารถสร้างผู้ติดตามได้ถึง สองจุดหก แสนคนภายใน สาม เดือนทำให้มีคนเรียนกับผมเนี่ยถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด หรือเกือบเกือบ สามพัน คน ผมจะให้คุณดูนะครับรีวิวจริงๆจากนักเรียนของผมนะครับผมเขาสามารถนำเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยไปใช้ในการทำธุรกิจหรือหาเงินได้จริงๆนะครับ ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนกับผมนะครับ วิชาในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยจะมีทั้งการเป็นนายหน้า TikTok นะฮะหรือ Affiliate นั่นแหละนายหน้า Shopee นายหน้า Lazada และเทคนิคการปั้นเพจแบบที่ผมทำแบบนี้ รวมถึงเทคนิคการทำคอนเทนต์ให้ปังแบบที่ผมทำได้เป็นหลักล้านวิวแบบนี้นะครับ โดยคุณจะจ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งจะมีเนื้อหาอัปเดตใหม่ๆ โดยการไลฟ์สดจากผมทุกสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ ผมจะรับอีกไม่เยอะแล้วนะครับ